สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้ามาติดตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะหรือมีตัวทีเด็ดแจกเปิดไพ่3ใบเนี่ยแจกในทุกๆวันนะฮะก็ถ้าสนใจอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะฮะหรืออยากเข้ามาพูดคุยกันแอดไลน์มาเลยนะครับเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้นะครับเราไปที่ฟุตบอลยูฟ่า Europa ลีกนะครับผมก็เกมนี้จะลงนัดเป็นแข่งกันเป็นนัดที่2แล้วนะครับแน่นอนว่าเราต้องคัดทีมมหาชนมาพูดคุยกันนะฮะวันนี้เราไปกันที่เชอริฟนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเชอริฟจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับโดยเรทเกมนี้นะเป็นทางปีศาจแดงนะครับบุกมาต่อถึงลูกครึ่งควบ2นะโหถือว่าแพงมากเลยเดียวนะครับฟอร์มล่าสุดของเชอริฟนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะไม่แพ้ใครมา7เกมติดต่อกันแล้วนะฮะในลีกนี่ถือว่าเป็นมาเฟียเลยนะชนะมารัวๆเลยนะครับส่วนผลงานเกมแรกเนี่ยก็ชนะมาด้วยนะถือว่าวันนี้เนี่ยความมั่นใจเต็มร้อยเลยนะขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะฮะก็ที่ทราบกันดีว่าล่าสุดแพ้เรอัลโซซิดัดมา1-0นะครับและเมื่อสุดสัปดาห์ก็ไม่ได้แข่งด้วยนะครับทำให้ความฟิตเนี่ยโหเต็มร้อยแล้ววันนี้ก็น่าจะใส่จัดเต็มแน่นอนนะเพราะว่าสุดสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยก็ไม่มีเตะอีกนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ในประเทศอังกฤษนะการสูญเสียของควีนอลิซาเบธก็คือทำให้ไม่มีทหารที่จะเพียงพอมาดูแลในเกมวันนั้นนั่นเองครับถือว่าวันนี้น่าจะต้องวัดใจเทนฮากแล้วว่าจะจัดชุดใหญ่ลงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาวัดกันที่ไพ่กันก่อนเลยนะฮะเริ่มจากทางเจ้าถิ่นนะเชอริฟจับมาได้เป็นไพ่ อัศวินถือดาบโหเกมนี้มาบุกมาบู๊มาลุยเต็มที่ครับอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่หวาดกลัวแล้วก็โอ้โหอัดเต็มที่แน่นอนครับขณะที่ทางแมนเชสเตอร์เองนะฮะได้มาเป็นไพ่ 9เหรียญนะครับเกมนี้ก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันวางแผนมาอย่างรอบคอบนะครับผมแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเท่าที่จับมาเนี่ยมันมักจะแบบ มันจะรู้สึกโหวงเวงสักนิดนึงอ่ะมันจะดูแบบไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะถ้าเป็น10เหรียญเนี่ยจะดูดีกว่านะครับผมแต่พอวัดกับทางไพ่ของเจ้าถิ่นเนี่ยอย่างที่วิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะผมมองว่าเชอริฟน่าจะทำได้ดีแล้วก็กดได้อยู่นะอย่าลืมนะว่าปีแล้วเชอริฟเนี่ยเอาชนะเรอัลมาดริดได้ด้วยนะถือว่าเป็นทีมที่เด็ดเลยทีเดียวที่จะประมาทไม่ได้นะฮะวันนี้นะผมเลยขอวัดใจนะครับอยู่รองที่เชอริฟราคาลูกครึ่งควบ2แพ้เต็มที่1ลูกฮะหรือไม่ก็อย่างเกินคาดก็ 2-0 เสียหูแหว่งแต่เชื่อว่าวันนี้ยังไงก็กินเต็มนะแมนยูยิงไม่ถึงราคาแน่นอนจัดไปเน้นๆที่เชอริฟราคาลูกครึ่งควบ2ครับ